สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปเนี้ยวิดีโอเนี้ยนะคะ เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ โทรมาปรึกษาอยากจะทำที่ดินแบ่งขายอย่างพี่นำบ้าง จะทำอย่างไรดีครับ ไม่ยากเลยค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องเลือกซื้อที่ดินก่อนค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเลือกซื้อที่ดินนะคะ เลือกซื้อที่ดินนะคะ เลือกซื้อที่ดินว่าก่อนที่จะเลือกซื้อที่ดินเนี่ยเราต้องรู้เลยค่ะ ว่าราคาตลาดของที่ดินณตรงนั้นน่ะราคาเท่าไหร่นะคะ เราต้องสามารถรู้ราคาประเมิน ราคากลาง ราคาตลาด ราคาประเมินของกรมธนารักษ์กับราคาประเมินของธนาคารไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องรู้ราคาประเมินของกรมธนารักษ์ ราคาตลาด ก็คือราคาขาย ราคากลางก็คือสามารถที่เราจะหาซื้อได้นะคะ ว่าเราซื้อแล้วเราทำกำไรได้นะคะ ว่าที่ดินแปลงเนี้ยแถวเนี้ยใกล้เคียงบริเวณเนี้ยเขาขายกันไร่ละเท่าไหร่นะคะ และที่ดินแปลงนั้นหน้ากว้าง ความกว้าง ความยาว ความลึกเท่าไหร่สำคัญที่สุดคือการหาที่ ที่เจริญไหม สาธารณูปโภคครบครันไหม ใกล้ๆบริเวณเนี้ย ห้าถึงสิบ กิโลเนี่ยมีอะไรนะคะ เราต้องรู้เลย ต้อง ต้องรู้จริงนะคะ เราต้องรู้จริงนะคะ แล้วเราก็ต้องวิ่งรถดูด้วยค่ะ ต้องวิ่งรถดูเนี่ย รอบๆเนี่ยต้องวิ่งรถดู ถ้ามีป้ายตรงไหนเนี่ยเราต้องโทรไปถามเลย เขาขายกันเท่าไหร่นะคะ เราต้องรู้ว่าที่ดินแปลงที่เราซื้อเนี่ย เราต้องคำนวณก่อนว่าเราจะแบ่งแบบไหน และเช็คก่อนว่าแบ่งได้กี่แปลงนะคะ แล้วเราจะแบ่งแบบไหนให้ได้กำไรสูงสุดนะคะ เราต้องคิดก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะซื้อเนี่ยเราต้องมานั่งคำนวณและเอาโฉนดมาแล้วต้องมามานั่งคำนวณแล้วแบ่งได้กี่แปลง จะแบ่งหน้าตาอย่างไร ให้เสียถนนน้อยที่สุดนะคะ เพราะเรายกถนนเป็นสาธารณะนะคะ เราจะได้เหลือเนื้อที่ขายมากนะคะ ถ้าเราวางผังผิดเนี่ย บางทีกำไรก็แทบไม่เหลือนะคะ การทำธุรกิจด้านนี้ต้องประเภทว่าต้องละเอียดรอบคอบค่ะนะคะ อันดับแรกเลยอันดับหนึ่งก็อย่างที่ว่าเนี่ยเลือกซื้อที่ดินเนี่ยปัจจัยหลายอย่างเลยค่ะเลือกที่ดิน พอเราได้ที่ดินมาแล้วเนี่ยพอเราได้ที่ดินมาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ เราจะซื้อแบบไหนนะคะ สมัยก่อนนะนะคะ ที่ดินเนี่ยส่วนมากก็ที่เขาเรียกจับเสือมือเปล่าหมายถึงว่าทำสัญญากับเจ้าของเอาของเขามาขายนะคะ เอาของเขามาแบ่งในงามเดิมนะคะ เราได้ส่วนต่างนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปวาง เอาเงินสดของเราเนี่ยไปวาง แล้วมาแบ่งแยกในนามเดิม ขอระยะเวลาแค่สามถึงห้าเดือน หกเดือนนะคะ แล้วเราก็ขายได้ทุนก็คืนเขาไม่ได้กำไรเราได้เป็นที่ก็โอเคค่ะ ถ้าเราขายได้หมดก็เหลือกำไรเห็นเห็นเลยค่ะแปลงนั้น นะคะ เราก็ต้องดูว่าเราจะทำยังไง บางแปลงเนี่ยสวยถูกใจเนี่ยแต่เขาให้เราซื้อเงินสดอย่างเดียว ถ้าเราซื้อเงินสดอย่างเดียวเราจะเปลืองค่าใช้จ่ายมากเลยค่ะ เพราะเราเสียค่าหักโอนเนี่ย ค่าหักโอนเราเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเราเสียค่าภาษีธุรกิจด้วยค่ะ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาที่เราแจ้งก็คือราคาประเมินเราก็ต้องแจ้งราคาประเมินอยู่แล้ว แล้วเวลาลูกค้ามาซื้อเราเนี่ยเราต้องดีลกับลูกค้าเลยว่าลูกค้าใช้โอนแบบไหน เพราะลูกค้าบางคนเนี่ย เขากู้เขาซื้อเราเนี่ยเขาไปเข้าแบงก์กู้ปลูกบ้าน นะคะพอไปเข้าแบงก์กู้ปลูกบ้านปุ๊บตัวเลขมันโชว์ค่ะเขาให้เราโอนในราคากู้ อย่างนี้เราต้องดีลกันว่าส่วนต่างตรงนั้นน่ะให้ผู้ซื้อเป็นคนออก นะคะ หลายอย่างค่ะ การขายที่ดินนะมีลูกค้าหลายประเภทค่ะ บางคนก็บอก อ่าปลูกบ้านขาย ปลูกบ้านขาย ปลูกบ้านขายนะจริง ๆ แล้วมันเป็นคำตอบสุดท้ายของธุรกิจ ยังไงคะคำตอบสุดท้ายเดี๋ยวพี่นำจะเล่าให้ฟังค่ะ เราซื้อที่ดินมาแปลงนึงเราคำนวณเลยว่ามันกี่ไร่จะแบ่งอย่างไร ถ้าเขา ซื้อเอามาแล้วมาขายดิบแบบพี่นำเนี่ยเขาเรียกขายดิบ นะคะ ไม่ได้ถมแต่มีสาธารณูปโภคครบครัน เป็นถนนสาธารณะพร้อม แต่พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่เดิมๆเนี่ยเขาเรียกขายดิบ ธนาคารไม่ปล่อยกู้ถึงปล่อยกู้ก็ให้น้อยนะคะ นักธุรกิจที่เขาทำธุรกิจเยอะๆ ใหญ่ๆ อย่างเช่นบ้านจัดสรรน่ะเขาจำเป็นที่จะต้องทำจัดสรรเพื่อที่จะปลูกบ้านขาย เพราะว่าแบงค์ให้กู้เต็มวงเงิน หรือเกินวงเงิน ลูกค้าที่ซื้อบ้านเนี่ยเขาจะเหลือส่วนต่าง เห็นไหมคะ การทำธุรกิจเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะคะ เพื่อนๆ เวลาเราทำธุรกิจด้านไหนก็แล้วแต่เราต้องศึกษาให้ดีค่ะ เราต้องศึกษาให้ดีเราจะได้ทราบว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้ทำไมจะเป็นต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่สามารถล็อกตายตัวได้ค่ะ อย่างพี่นำเนี่ยบางแปลงก็ซื้อเงินสดค่ะ บางแปลงก็เอา ทำสัญญาเอาของเขามาขายจับเสือมือเปล่าอย่างที่ว่า บางแปลงก็ต้องวางเขาไว้แล้วเอามาแบ่งแยกในนามเดิม นะคะ การทำมีหลายวิธีค่ะ นะคะ การซื้อที่ดินเนี่ยพี่นำอ่ะขอแนะนำเลยค่ะ ว่าเราต้องดูที่ดินและเช็คให้ละเอียดค่ะ ไม่ได้ดูเฉพาะหน้าที่ดิน ต้องดูผังของที่ดินด้วย ถนนด้านหน้าเป็นยังไงก่อนถึงของเราไปของเราเห็นเป็นสาธารณะข้างหน้า ข้างหน้าอาจไม่ใช่ก็ได้ก่อนถึง ทีนี้ละมันจะมีปัญหาภายหลังค่ะ นะคะ คนอยู่ในนี้เยอะถึงอยู่ในนี้เยอะก็ค่ะ จะต้องมีการนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่าง เจ้าของที่ด้านหน้าอาจจะเรียกเงินก็ได้ เราเป็นหนึ่งในนั้นอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มก็ได้ค่ะ นะคะ มีอะไรคะ เอฟ ซี เอฟ ซี คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทค่ะ ฟรีเลยค่ะ จากประสบการณ์จริงค่ะ พี่บุญนำ บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี